สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ผมต้มหัวหมูครับพี่น้อง ซื้อหัวหมูมาตอนตลาด30 บาทครับ ต้มให้เนื้อมันเลาะออกจากหันครับ แล้วก็จะเลาะเอาเนื้อมัน มาเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง เอามาอ่อมก็ได้เอามาผัดกะเพราก็ได้ครับพี่น้อง ครับ สำหรับเนื้อหมูครับโดยบ่ต้องไปใส่มีดเลาะยากนะครับ โดยเราใส่ไม้ฟืนในวัสดุธรรมชาติที่มีหลายๆครับ มาต้มไข่ดาว ครับอยู่กับไข่ดาวพี่น้อง นี่ครับพนักงานเฝ้าต้มกระดูกหมูครับต้มหัวหมูครับพี่น้อง ไข่ดาวอเมริกันบูลลี่ ไข่ดาวมานี่หน่อยทักทาย FC หน่อยไข่ดาวไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว ครับในไข่ดาวอเมริกันบูลลี่ นะครับพนักงานเฝ้าพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ก็ กินตามวิถีตามสิ่งที่มีตามพื้นที่เฮานะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ไม้ฟืน ส่วนใดมันประหยัดได้โดยที่ แสวงหาจาก บริเวณใกล้บ้านใกล้เรือนใกล้ซานก็เอามาประหยัดเอานะครับพี่น้อง ต้มไว้ครับกำลังฟดออกๆครับพี่น้องทิ้งไว้อีก 3-4 ชั่วโมงพู้นล่ะครับพี่น้องมันไปเปื่อยครับพี่น้อง ครับก็เอามา ถ่ายบรรยากาศอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งครับครับมื้อนี้ผมก็สวัสดีครับ